ว
คุยกันตอนไหนนะ
คุยกันตอนแถลงผัง
แถลงรอบไหนนะ
โอ๊ย เออเป็นยังไงบ้างมันพอไปได้ไปเล่นจริงแล้วมันเหมือนที่เราไป research มาไหม
ตอนแรกเราคิดว่ามันจะแบบโอ้ซูเปอร์บาร์โฮสแบบแพรวพราวแน่ๆแต่มันก็ จริงๆตัวละครผมอะจิระหรือเจเนี่ยอยู่ที่บาร์กับอยู่ข้างนอกเนี่ยแทบจะคนละคนกันเลย อารมณ์เหมือนแบบ เหมือนศิลปินท่านหนึ่งอะคืออยู่ในที่ทำงานเราก็จะเป็นแบบหนึ่งอยู่ในชีวิตจริงก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยเราอาจจะดูเหมือนเก่งดูเหมือนแพรวพราวเก่งเรื่องผู้หญิงมากแต่ความเป็นจริงแล้วเขาเป็นแค่ผู้ชายจริงใจซื่อๆคนหนึ่งอะไรเงี้ยครับไม่ได้แบบแพรวพราวเลยขนาดนั้นเลย ยังต้องมาคอยคุยกับเพื่อนๆ host ว่าเฮ้ยทำยังไงดีวะเรารู้สึกจากเขาอย่างนั้นแล้วอะไรเงี้ย
พี่กูบีฟยังไงบ้างกับการเป็นหนุ่มบาร์โฮสตัวท็อป
ก็จริงตัวท็อปไม่ทำอะไรเยอะเห็นไหม
ยืนรอเหรอ
ยืนหล่อๆใช่ยืนแอ๊กแอ๊กเท่ๆไปอะไรเงี้ย ส่วนตัวไม่ท็อปก็ยืนเต้นไป
เออใครเต้นหน่อยใครระหว่างพลอย
นู่นนู่นนู่นพอย
ขายขำ
ไม่ขายขำขายเสียวพี่พลอยอ่ะ
เออเป็นเสียวๆเลย
เสียวมากเสียวจริงๆเสียวดูยังเสียว
ผู้ชายยังเสียวเองเลย
ทำไมอ่ะเขามีตรงไหนจุดไหนจุดไหน
เลย เสียวหลังมันหักอะเด้าอยู่นั่นนะแบบ
เออร่วมงานกับพี่กูเป็นไงบ้างเพราะพี่กูเขาจิ้มเรามาเลย
ใช่จริงๆ happy มากผมไม่เคยเจอพี่กู่มาก่อนเจอเรื่องนี้เรื่องแรกแล้วก็ ตอนแรกก็เคยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามเขามาบ้าง
ว่า
ว่า เที่ยวเยอะไม่ใช่ไม่ใช่คือได้ยินมา ว่าเขาทำแบบทำทิชาทำใบไม้ที่ปลิดปลิวทำอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเอ้ยงานเขาแบบภาพสวยดีอะไรเงี้ยพอมาเจอจริงๆก็ happy เพราะว่าบรรยากาศกองมันแบบไม่เครียดเลยอ่ะบรรยากาศกองมันสนุก ผมก็รู้สึกว่าไม่เหนื่อย ถึงจริงๆแล้วมันจะเหนื่อยก็เหอะแต่มันก็รู้สึกว่าเอ้ยมัน happy มัน chill มันไม่เหนื่อยอะไรเงี้ยก็ happy ที่ได้เจอเขาอยากเจออีก
ด้วยความที่เป็นบทของพี่เจี๊ยบก็คือเลียวแล้วพี่กูก็ให้เล่นจริงมันมีฉากไหนที่รู้สึกแบบว่าเอาเลยเหรอพี่อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ ไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่ามันพอบทพี่เจี๊ยบอะภาษามันจะเป็นแบบ ภาษาพูดมากๆเป็นภาษาอย่างเงี้ย
มนุษย์ชีวิตประจำวัน
มนุษย์มากๆแบบเหมือนที่คุยกันอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยแล้วก็เขาเขียนแบบพี่เจี๊ยบเขาตั้งใจมากเหมือนเขาไปดูแบบเขาดูเราอะแล้วเขาก็เขียนบทบาง dialogue คือเรารู้สึกว่าเฮ้ย เออมันพูดเหมือนเราเลยว่าอ่านบทแล้วก็แบบเอ้ยทำไมมันแบบ บางทีเอามือปิดไว้เรารู้เลยว่าตอบประมาณเนี้ยแล้วเปิดมาก็เอ้ยโอ้สุดยอดเลยอะไรเงี้ยมันทำให้เราเวลาเราพูดมันแบบมันไม่ฝืนอ่ะมันไม่ใช่แบบฉันบอกคุณแล้วใช่ไหมมันจะไม่ใช่แบบเนี้ยมันจะแบบพูดแบบธรรมชาติธรรมชาติได้เลย
เห็นเมื่อกี้พี่บีบอกว่าพี่กูเป็น acting coach ด้วย
พี่กูเหรอ
เล่นเองหมายถึงว่าเล่นเองแสดงเองให้ดูว่ามันจะต้องยั่วยังไงหรือว่าต้อง
เขาจะเขาเรียกว่าองค์ลง
อ่า
เวลาองค์ลงหน้าเซตเนี่ยเขาก็จะมาเล่นให้ดูจะเป็นฉากประเภทแบบการจับมือการจูบการแบบภาพสวยๆเสียวๆอะไรเงี้ยเขาจะลงมาเอง
เน้นเลยว่าสวยๆเสียวๆต้องเป็นเขา
นี่เขาจะทำอย่างนี้นี่อย่างนี้อย่างนี้
เอ
อะไร
อัน
ออย่างนี้
อย่างเงี้ย
นี้คือก็จูบมือเราเหรอ
เลยเหรอ
มันเขาจูบมือเขาสิ
อ๋อ อืม
เออ
แต่เขาบอกว่าเวลาที่พี่ไบร์ทอาจจะทำแบบผิดพลาดนิดหน่อยเขาไม่เคยดุพี่ไบร์ทนะ เขาชมตลอด
จริงเหรอ เขาบอกตลอดว่าอู้ซีนเนี้ยรางวัลได้รางวัล
เออ
รางวัลนาคนิวาส
นั่ง
เลิกคิดว่า
ลาดพร้าว71เหรอ
เออแล้วเขา71ใช่
เออ
ไม่ใช่นาฏราชเนาะ
ไม่ใช่นาฏราชนาคนิวาสครับ
เออ ไม่เป็นไงบ้างพอมันขึ้นต้นด้วยบาร์โฮสหลายคนเริ่มคาดหวังเพราะว่าเรื่องที่แล้วเราก็ค่อนข้างที่เหลือแต่บ็อกเซอร์อย่างเดียว
ครับ
พอมาเรื่องนี้คนก็คาดหวังว่ามันจะต้องแบบดีเซิร์ฟ
ก็จริงๆก็มีอยู่แล้วแหละเพราะว่าเราจะได้เข้าแบบมี love scene กับทั้งพี่ก้าวทั้งพี่บีอะไรเงี้ยก็จะมีวับวับแวมแวมบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าจะไม่ใช่แนวแบบป่าเถื่อนดุดันอะไรแบบนั้นจะเป็นแนวแบบสวยๆโรแมนติกอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างที่บอกคือจิระเนี่ยมันไม่ใช่เป็นคนแบบไม่ได้เป็นคนเหมือนเจในบาร์โฮสอะมันจะเป็นคนแบบผู้ชาย ผู้ชายต่างจังหวัดมาทำงานในกรุงเทพทำงานเพื่อครอบครัวอะไรแบบนี้ครับ
มันกดดันมาพอขึ้นแล้วมันลงไม่ได้แล้ว
อะไรขึ้น
<laughs> หมายถึงว่าบทเซ็กซี่เราที่แบบว่าต้องแบบว่า
มาแนวนี้แล้ว
อ๋อ เฮ้ยลงได้
อ่ะ
ใครจะไปรู้
เอาอะไรมาลงใครเอาลง
มีลิฟต์ <laughs> จริงๆ ก็ไม่ได้กดดันครับก็รู้สึกว่ามันก็สนุกดีอะไรเงี้ยก็ถ้าคนดูชอบก็โอเค happy
อย่างพอคนบอกว่าร่วมงานกับพี่เจี๊ยบกับพี่กู่เมื่อกี้มันต้องได้รางวัลหรือว่ามันต้องเข้าชิงเรากดดันมั้ย
ผมไม่ได้กดดันผมได้แล้วรางวัลหนึ่งนาคนิวาสไงแน่
อ๋อโอเค
อ๋อ อ๋ออยู่ในมืออุ่นใจแล้ว
ๆนาคนิวาสครับ
แต่ว่าไม่ได้คาดหวังไปไกลกว่านี้อีกหรอกครับ
คือไม่ <laughs> หมายถึงว่าเลยไปลาดพร้าวนี่แหละครับ
เออไม่ได้คาดหวังในรางวัลอีกอะไรเงี้ย
เออ
อ๋อจริงๆถ้าได้ก็ดีครับผมแต่ว่าจริงๆตอนนี้คือมันฟินแล้ว
อืม
ยังตอนนี้ยังไม่ได้ปิดกล้องเนี่ยใกล้ปิดมากๆแล้วแต่ผมรู้สึกว่ามันสนุกอ่ะ
อืม
มันทำงานแล้วมันสนุกมากๆไม่ได้รู้สึกว่าเหนื่อยไม่ได้รู้สึกว่ามันเครียด
อืม
อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า happy มากๆแล้ว happy กับการทำงานแบบนี้รู้สึกว่าอยากออกกองอะไรเงี้ยรู้สึกว่าตื่นมาแบบเออนัด6 โมงเช้าก็ไม่หวั่นเลยอะไรเงี้ย
ขออนุญาตอีกเรื่องหนึ่งค่ะช่วงนี้เห็นพี่ไบร์ทมาจับคอนเทนต์ในโซเชียล TikTok
อ๋อครับ
มากขึ้นเกิดจากอะไรคะถึงได้มาจับ
ก็เกิดจากมันเป็นเวลาอันสมควรแล้ว
โอ้
ชาวบ้านเขาจับกันมาหลายปีแล้ว
เออ
เราไม่จับมันเลยก็ไม่ได้อะไรเงี้ยก็เลยคิดว่ามาทำบ้างแล้วก็ผมถ่ายรูปไม่เก่งอ่ะไม่ค่อยชอบถ่ายรูปแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยถ่ายวิดีโอมันก็ง่ายดีอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าได้พูดเราพูดได้ทั้งวันอยู่แล้วแล้วก็เลยพูดพูดไป
อืม อืม อ๋อ
ก็คือมันต่อยอดมาจาก YouTube ที่เราทำ
ไม่นะไม่ได้ตอบจากอะไรเลย
อ่ะ
อ๋อ
<laughs> ก็แค่รู้สึกว่าเออคลิปสั้นๆถ่ายแนวตั้งง่ายๆอะไรครับก็ทำให้แบบรู้สึกว่าได้ใกล้ชิดกับแฟนๆมากขึ้นด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าสมมติเราออกกองถ่ายละครเราไม่ได้เจอใครเขาก็คงคิดถึงเราเราก็อยากเห็นคอมเมนต์จากแฟนๆเหมือนกันว่าเขาจะมีทัศนะยังไงกับเราบ้างนะวันนี้อะไรเงี้ย
อ่ะแล้วส่วนมากจะคอมเมนต์ในทิศทางไหนหมายถึงคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องอะไร
ก็เกี่ยวกับคอนเทนต์ที่เราลงนั่นแหละเขาก็เออผมก็ดีใจเวลาเขามาคอมเมนต์บอกว่ามารอติดตามรอดูรอดูลงคลิปต่อไปเลยอะไรเงี้ยมันก็เป็นกำลังใจให้เราอะไรเงี้ยก็อยากลง
ในการจะจับคอนเทนต์ต้องเลือกจากอะไรคะที่เป็นกระแสหรือว่าเลือกจากเวลาที่เราว่าง
โอ้ผมเวลาถ่ายผมไม่ได้ดูอะไรทั้งนั้นเลยแล้วแค่รู้สึกว่าพยายามทำตัวให้มันเป็นธรรมชาติที่สุดอะก็คืออยากพูดอะไรก็พูดไม่ได้มีสคริปต์ไม่ได้มี
อืม
headline ว่าจะพูดเรื่องนี้ทำเรื่องนี้อะไรเงี้ยครับก็ชิวๆเรื่อย
ปกติเราเป็นสายหล่อแต่ว่าก็มาขายขำอันนี้มันถนัดไหมคะ
ๆผมขายขำเหรอมันขำเหรอ
อ้าว เราขายหล่อหรือว่าไง
ไม่ก็
ติดตลกนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ไปเรื่อยคือถ้าอยู่กับเพื่อนก็จะเล่นสนุกสนุกตลกตลกอะไรเงี้ยถ้าอยู่คนเดียวก็พูดไปเรื่อยไม่มีหัวข้อ
อืมแต่ว่าก็ไม่ติดเนาะทำคอนเทนต์หลากหลายแบบนี้
แต่หลายคนชม
หลากหลายทำที่อยากทำใช่เดี๋ยวก็ตายแล้วแผ่นดินไหวไม่รู้จะตายเมื่อไหร่
อุ้ย ไว้
ไม่แต่ว่าเราหล่อขึ้นไงเพราะว่าตั้งแต่ลดละเลิกเราชีวิตเราดูหล่อขึ้นดู
อ๋อใช่ใช่ก็สดใสมากขึ้นลดละเลิกครับแต่ก็ไม่เหงาแล้ว
เออ ไม่เหงาคือ
ไม่เหงาอะไร
หมายถึงว่าไม่อยากไปเที่ยวแล้วไงเมื่อก่อนไปเที่ยวเพราะว่าเหงาอยากไปเที่ยวอยากไปเที่ยวเดี๋ยวนี้ก็โอเค happy เลี้ยงหมา
อ่าก็คือไม่ไปแคมป์แล้วเหรอ
ไม่ได้ไปไหนเลยถ่ายละครเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็บินไปน่านอีก
แล้วเพื่อนมีชวนบ้างไหมหลังจากเราลดละเลิกไปอะ
แก๊งเพื่อนแก๊ง
โอ้นี่ผ่านมาปีกว่าแล้วนะแรกๆเพื่อนก็ชวนก็ลำบากใจแต่ตอนนี้ก็ไม่มีใครชวน
แล้ว
อ่ะแก๊งลาตีอ่ะแก๊งลาตีทองหล่อเนี่ยไม่มียกหูมาแล้วเหรอ
แก๊งทองหล่อนี่แยกย้ายแตกสลายหมดแล้วครับตอนนี้
แล้วชีวิตก็เป็นยังไงบ้างพอเราเป็นคนนำว่าเราไม่ลดละเลิก
ไม่รู้ผมก็ไม่ได้ติดตามเลยแต่ก็หลายๆคนบางคนก็เลิกไปบ้างบางคนก็ยังเที่ยวอยู่อะไรเงี้ยแต่มันก็แล้วแต่เขาอะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้ว่าอะไรใครจริงๆก็มีไปบ้างนะแต่ไปแบบ ไปเป็นเพื่อน
เอาเพื่อเข้าสังคม
ใช่ไปคุยด้วยแต่ผมก็อยู่ได้ไม่นานนะพอไม่ดื่มมันอยู่ได้2 ชั่วโมงก็อยากกลับบ้านแล้วไง
รอ
เคยถามตัวเองไหมอยู่ดีคือไปอยู่ได้ไม่เกิน2 ชั่วโมงกลับเพราะปกติก็คือไม่เช้าไม่กลับอะไรอย่างเงี้ย
ใช่อันนี้ก็ถือว่าเราไปแสดงความยินดีไงสมมติวันเกิดหรือว่าเลี้ยงฉลองวันอะไรของเพื่อนๆแล้วก็ไปคุยแสดงความยินดีไปแลกเปลี่ยนคุยอะไรกันแค่นี้เอง
เราต้องแก้
ให้พี่ไบร์ทรีวิวเป็นยังไงบ้างหลังจากที่มันปีกว่าแล้วกับสิ่งที่เราลดละเลิกมา
ครับ ก็ จริงๆก็ดีขึ้นมากนะสำหรับผมผมรู้สึกว่ามันทำให้เรามีสติมากขึ้นนะอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรเหมือนผลักปีศาจออกไปจากตัวเราเองอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเมื่อตอนที่ผมดื่มเนี่ยผมรู้สึกว่ามันสูญเสียความเป็นตัวเองไปเยอะหมายถึงว่าพอเราเมาพอเราไม่มีสติเราก็อาจจะกลั่นกรองหรือว่าทำพูดคิดอะไรที่มันไม่ดีอะไรเงี้ยแต่พอมันหยุดไปจริงๆมันก็รู้สึกว่า เออความคิด positive มันวิ่งมาในหัวมากขึ้นนะ เรามีทัศนะต่อโลกนี้ที่ดีขึ้นนะอะไรเงี้ย
คือมันไม่มีเลยเหรอคะที่แบบว่าไปวันเกิดแล้ว
อยากจีบอะไรอย่างเงี้ย
เอออยากแบบ
ไม่ผมคิดว่าถ้าผมมีข้อยกเว้นมีข้อแม้อะมันก็จะเลิกไม่ได้ไง
อืม
ต่อให้แบบเอ้ยแก้วเดียวไม่เป็นไรแก้ววันหนึ่งแก้วหนึ่งวันต่อไปเดี๋ยวก็มีอีกแก้วหนึ่งก็จะเพิ่มเป็นสองสามแล้วกลับไปเหมือนเดิมแน่นอนอะไรเงี้ยผมเป็นเรื่องที่แบบหักดิบตัดขาดดีกว่า
อืมพอมันหักดิบแล้วมานั่งถามตัวเองไหมในวันที่มันประสบความสำเร็จแล้วว่าเอ้ยเราก็ทำได้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราเมา
จริงๆผมมั่นใจแต่แรกแล้วว่าผมทำได้เพราะว่าคิดว่ามันทำได้มันถ้าจะทำมันก็ทำได้แหละไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วก็ happy ดีไลฟ์สไตล์มันก็เปลี่ยนพอเราไม่ได้ไปเที่ยวอะไรเงี้ยครับมันเราก็ ไม่ได้ตื่นเย็นน่ะนึกออกไหม <laughs> ปกติไปเที่ยวนอนเช้ามันก็ต้องตื่นเย็นแต่อันนี้เราก็กลายเป็นว่ามีเวลาตื่นเช้า ผมคิดว่าทุกวันตอน9 โมงผมต้องตื่นมารดน้ำต้นไม้ถ้าวันหยุดนะเพราะว่ารดน้ำต้นไม้รดตอนเที่ยงไม่ได้ต้นไม้ตายรดดึกไปใบไม่เปิด
เออ
มันต้องตื่นมารดตอนเช้าแดดตอนเช้าเท่านั้นอะไรเงี้ยมันก็มีความสุขดี
เออเออเออ เอาไม่งั้นพี่ถามว่ามันส่งผลต่อความเป็นพระเอกเรายังไงบ้างกับการที่เราลดละเลิกมาแล้วอะอาชีพการงานเราอะ
ผมว่า ในผมรู้สึกว่ามันมี energy มากขึ้นอะไรเงี้ยก็อย่างที่บอกคือพอ พอมันมีสติมันพักผ่อนเพียงพอความคิดในหัวมันก็ positive มากขึ้นอะไรเงี้ยครับมันก็ทำให้เราคิดดีโกรธน้อยลงหงุดหงิดน้อยลงรำคาญน้อยลงมันก็มีความสุขมากขึ้นในแต่ละวัน
หลังจากนี้ตั้งเป้าชีวิตยังไงบ้างทุกอย่างมันดีขึ้นไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ตั้งเป้าจริงๆจริงๆผมอยากตั้งเป้าว่าผมอยากไปโบสถ์ให้ได้ทุกวันอาทิตย์แบบทุกอาทิตย์เลย
ไปทำวัดเย็นอย่างนี้เหรอหรือว่า
ไปโบสถ์
ไม่ไปโบสถ์โปรเตสแตนต์ไปโบสถ์คริสเตียนครับใช่ใช่คือตอนนี้ก็ไปแหละแต่ว่าบางทีมันก็ติดถ่ายบ้างหรือว่าวันเสาร์ถ่ายดึกเช้าตื่นไม่ไหวอะไรเงี้ยมันก็แบบก็ไปบ่อยแต่จะพยายามไปให้ได้ทุกอาทิตย์อะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนพอไปแล้วมัน
อ๋อ อ๋อ
reset ในหัวเราเหมือน ทำลายขยะในสมองทิ้งไปอะไรเงี้ยในแต่ละ
ในแต่ละอาทิตย์
week พอไปแล้วมันก็รู้สึกว่าเหมือนเป็นคนดีขึ้นมาหน่อยเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแม่
แม่เราว่าไงแม่เรา
happy มากแม่ทั้งพ่อทั้งแม่อะไรเงี้ยพ่อผมเป็นชาวพุทธนะแต่พ่อบอกว่าขอบคุณพระเจ้ามากให้ผมเลิกอะไรเงี้ย แต่ก็ดีครับ happy
เออ
ประมาณนี้ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ